เขาบอกถ้วยเขาบอก
เขาบอกถ้วย
อะไรนะ
เมื่อกี้
ไอ้เตางอยเตางอย
เต่างอย
อันนี้คือเตางอย
เต่างอย
เออ
เต่างอยเต่างอยงอยงอย
รู้จักเหรอ
เคยฟังของจินตลา
เอางานหน้าแล้วกันงานหน้าเดี๋ยวรู้จัก
งานหน้าเดี๋ยวให้พี่แดนร้องนะฮะ
เฮ้ย
รับรอง เต่างอยนะ เต่างอยนะ จริงเหรอแล้วพวกเราร้องเต่างอยแล้วมันจะดูไม่แบบ
อ๋อนี่มันอันนี้ดังมากเลยถูกป่ะ
โอเคเลยใช่ไหม
คือเราก็คิดว่า ไอ้ D2B นี่ดังตลอดกาลไม่ใช่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คืออย่างนี้พอเราดังมาสักระยะหนึ่งเขาเอาขึ้นเราขึ้นไปไว้บนหิ้งแล้วเขาก็เขาบอกว่าไหว้ไหว้มันเขาบอกว่าเราแบบเหมือนแบบเป็นตำนานอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ในใจอ๋อไปไว้ในใจ
อ๋อในใจ
แล้วก็เราก็ไปหาโป๊ปอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อนี่อ๋อนี่สายไฟโป๊ป
ไปหาโป๊ป
อ๋อ
หาโป๊ปมั่งไปหาโตไปหาแบบ เอ่อใครนะใครนะ ครับ อย่าพูดเลย
เขาก็มีความสุขไง
เรามีความสุขเฮ้ยจริงๆ เราไม่มีปัญหาเลยนะ
ครับ
ถ้าเผื่อถ้าเผื่อวันนี้นะฮะ คุณจะไปดูพิธีปิดเอเอเชียนเกมแล้วคุณก็จะกรี๊ดกับ SJ นะฮะ แล้วคุณก็ แต่ตกกลางคืนคุณมาหาเราเราโอเค เรายอม เรายอมนะ เพราะเราก็โอเคอยู่แล้ว เรา sorry sorry อยู่แล้วเราโอเค
เออพี่นี่เป็นคนที่ทันยุคทันสมัยมากเลยนะ
เฮ้ยพี่พี่เสพข่าวตลอด
อ๋อ
จริง
เหรอ
เสพจนแบบแม่ต้องบอกเฮ้ยติดมากแล้วนะไม่ไหวแล้วเออพาไปเลิกอ่ะหลังๆ
พอพอได้แล้วเนี่ย ไม่ขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่อยากผมพูดอะไรนานนี่ผมพูดไปเรื่อยเลยนะ เพราะว่าวันนี้เมียไม่มาครับผมก็พูดไปเรื่อยแล้ว
เดี๋ยวก่อนจริง
อยู่อยู่บ้านนี่คือเรียบร้อยมากเลยนะ
ๆเหรอผมเห็นแล้ว
เอาเพลงต่อไปเพลงต่อไป เพลงต่อไปเลยดีกว่า.